เมื่อวานไม่รู้ว่าเขาจัดงานนี้ด้วยก็เลยขอแวะเข้าไปดูหน่อย ตรงหน้างานก็จะมีขายพวกสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ ก็ทำให้อีฉันลังเลใจมากว่า จะซื้อดีไหมนะเพราะในนั้นก็มีสัตว์แปลกๆมากมายที่เราไม่รู้จักหรือไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆนี่ก็เพิ่งเคยเห็นนกกระจอกเทศแบบสีขาว หรือ cassowary คือถ้าเวลามันจะขู่ผู้คนก็คือมันจะไม่จิกนะคะ แต่มันจะถีบก็มีบรรดานกแก้วทั้งหลายแต่มีสีนี้ด้วยนะ เป็นสีที่ไม่ค่อยเห็นได้บ่อยๆ แล้วเพิ่งเคยได้เห็นนกแก้วบินแบบนี้ครั้งแรกอะโคตรอารมณ์ feel เหมือนอยู่ในป่าและฉันก็โชคดีมากนะที่มาตอนที่คนมันไม่เยอะเพราะว่ามันเพิ่งจะจัดงานนี่เลยสิโคตรจะรู้สึก วี ไอ พี และเคยโดนอีเห็ดรังแกฉันจะมองหัวฉันเป็นขนมไม่ได้ และวิธีการคุยกับสิงโตที่ถูกต้องเราจะต้องแค่ใส่มันก่อน สัตว์น่ารักก็มีเยอะอยู่นะอีกัวนั้นก็มาด้วยนะจ๊ะแต่เราก็ได้รับของขวัญจากน้องหมูด้วยนี่คือผลงาน อันนี้ก็เป็นสัตว์ที่มาจากแอฟริกาทั้งนั้นเลย นี่คือปลา alligator ส่วนนี้คือต่อหมาตาไม่มีต่อเป็นหนึ่งขอเสียดายที่อยู่น้ำไม่ได้ไม่งั้นขออยู่ดีอีกยาวเลย เออจากงานจะถึงวันที่หกถึงสิบห้านี่นะจ๊ะ